จ้า จากที่เห็นคนไข้พ่นยาหอบหืดบ่เป็นนั่นแหมค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้า มื้อนี้ลองเว้าเรื่องการพ่นยาหอบหืดแบบง่ายๆให้ฟังกันจักหน่อยเนาะ นี่คือยาพ่น อ่า ลักษณะ ลักษณะกระบอกยาจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นกลุ่มสเปรย์ เนี่ยค่ะ เวลาจะใช้เราก็ต้องอมตัวนี้ อมตัวนี้ แล้วก็ดูดเข้าไปในปาก ดูดเข้าไปให้มันฮอดปอด แค่นั้นเอง หลักการง่ายๆ ตัวยาอยู่ในนี้บ่ว่าจะเป็นยาพ่นเช้าแลง หรือยาฉุกเฉิน หรือยา อันยาฉุกเฉินบ้านเราเอิ้นยากันตาย ยาช่วยชีวิตเนาะ ตัวนี้ใช้ยามสิตาย ยามแน่นหน้าอกหายใจบ่อิ่มนั่นแหมท่อปอดมันตีบ มันสิตาย เราก็ต้องพ่นได้นะคะ วิธีการพ่นยาก็คือต้องเขย่ายาให้มันแตกตัวก่อน ก่อนที่จะพ่นเข้าไป อ่า ยาในตัวกลุ่มยาสเปรย์เนี่ย ปกติแล้วจะมีขนาดสิบไมครอน ถ้ามันอยู่ซื่อๆบ่ทันได้เขย่ายา แต่ว่าสิบไมครอนบ่สามารถเข้าไปในท่อปอดที่มันตีบได้ เราจะต้องเขย่ายาให้มันแตกตัว ลักษณะการเขย่ายาจับมันตั้งจั่งซี้ ยอกขึ้นยอกลงบ่ต้องย้านมันเจ็บ ยอกไป ห้าถึงสิบ ครั้งเพื่อตัวยาแตกตัว ยาต้องแตกตัวจากสิบไมครอน อ่า เป็นแตกตัวให้มันเหลือขนาดหนึ่ง ศูนย์ถึง สองจุดห้า ไมครอน เพื่อที่จะไหลเข้าไปในท่อปอด ท่อปอดน้อยๆอยู่ในปอดเรานี่แหมได้ ถ้ายาไปถึงไหนมันจะขยายได้ถึงนั่นนะคะ แล้วคนไข้ที่เป็นโรคหอบกรุณาเอายาฉุกเฉินพกไปนำทุกหม้อง บ่ว่าสิไปไสก็ช่าง ยามหอบขึ้นมันบ่ได้บอก มันบ่ได้นัดล่วงหน้า ยามเป็นมันสิได้ใช้ช่วยชีวิตเจ้าของได้นะคะ วิธีการเขย่าให้ยาแตกตัวเนาะ เขย่าเสร็จปุ๊บเป่าปากออก ระหว่างเขย่าก็ได้ เป่าลมออกจากปากให้ปอดมันว่าง กั้นไว้ เอายาฝาออก อมใส่ปาก อม อมแบบนี้ แล้วก็กด กึ๊บ ตอนอม เอ่อ อมปุ๊บ กดปุ๊บ เอาออก อมยาไว้ ยาเข้าในปากแล้ว ค่อยๆดูดยาเข้าไป คือยังเคยเห็นหลอดดูดน้ำบ่ ยามดูดน้ำแหม เฮ็ดปากเป็นรูกลมๆ ค่อยๆดูดเข้า กั้น ดูดค่อยๆ แต่ว่ายาว ให้มันเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่จะได้ ให้มันเข้าไปปอดหลายที่สุดเท่าที่จะได้ กั้นไว้นับหนึ่งฮอดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆหายใจสิขาดแล้ว หายใจออกทางหูดังค่อยๆ นี่ แค่นี้ ง่ายๆ ค่าสิกดครั้งต่อไปก็ต้องเขย่าใหม่ หนึ่งกดเขย่า ตอนแต่ละครั้งก่อนที่จะกดจะต้องเขย่าก่อนนะคะ วิธีใช้เฮ็ดจั่งซี้ ง่ายๆเด้อจ้าเด้อ เอาไปใช้เด้อจ้า ผู้ใดเป็นก็ไปสอนเพิ่นไปบอกเพิ่นแล้วจะดีขึ้น ถ้าใช้ยาเช้าแลงก็ต้องเฮ็ดแบบเดียวกัน กรณีที่เป็นสเปรย์แล้วจะดีขึ้นนะคะ ช่วยกันไปจ้า และ และชีวิตเราจะดีขึ้นค่ะ